เราไม่ต้องมากางร่มกางอะไรเลยแผงมันก็มีให้เรียบร้อย คือเราลงของอย่างเดียวนะแม่ แต่ตุ๋ยเขายังไม่เข้าใจไงไม่เป็นไรเหมือนอย่างหนูขายผ้าแต่ก่อนเหมือนกัน แต่ก่อนที่หนูจะเริ่มขายผ้าแต่ตุ๋ยก็เป็นแบบเนี้ย ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดอย่างเงี้ยน่ะ เสื้อผ้า ฮะ ใช่ ใช่ มันดีกว่าคือคนมันกินทุกวันไง มันต้องกินน่ะ คนมันต้องกินน่ะแล้วเราก็หาสรรหาที่ว่าผักอะไรที่ว่ามันแพงๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมให้แบบมีครบทุกอย่างอ่ะแม่ใช่ไหม เขาก็เข้าร้านเรา เนี่ยน้องอีกคนนึงเหมือนกันแต่ก่อนนะเนาะมันเป็นลูกจ้างเขาเหมือนหนูนี่แหละ แต่ทีนี้มันมาเช่าตึกเองตอนแรกผัวมันทำงานแม่ มันขายคนเดียวมันบอกมันไปเอาทุนที่บ้านมันมาให้พ่อแม่มันกู้ธกสให้ ก็มาขายแค่ผักกำละ10 บาทกับ5 บาท แล้วก็ ตู้ก็โลตู้เย็นก็มีตู้เดียว แล้วก็เอาตู้เก่าๆไว้ใส่ผักตู้หนึ่งแต่ตอนนี้แม่เอ้ย มันเช่าตึกเอง เป็นเจ้าของเองจากลูกจ้างนะ เป็นเจ้าของเอง เป็นนายตัวเองทุกวันนี้ผัว ต้องมาส่งของเองผัว ไม่ไปทำงานแล้ว มาส่งของสบายกว่าตื่นเช้าก็จริงแต่พอมีเวลาได้พักผ่อนเงินก็ได้เป็นก้อน เออทำงานมันบอกว่ามันถามมันว่าเฮ้ยทำไมออกจากงานเราบอกไม่ออกได้ไงเจ๊โอ้โหมันขายของได้เงินเยอะกว่าผมอีกแล้วผมต้องไปเป็นลูกจ้างเขาด่าเขาจิกนี่ไม่มีใครด่ามันบอกว่าเงี้ย มันก็เลยเออแบบเดี๋ยวว่าตุ๋ยน่าจะไปฟังเขาพูดก็น่าจะไปฟังมันพูดมั่งโอ้ โอ้จ้ะจ้ะงั้นแค่นี้จ้ะแม่ จ้ะเดี๋ยวโทรมาปรึกษาเฉยๆเดี๋ยวถ้าเกิดว่านะปุ๊บเดี๋ยวจะโทรไปถามทวดอีกที แม่ว่าดีอะเนาะ ไม่ใช่หนูความคิดของหนูหนูก็ว่าหนูคิดถูกอะ เพราะว่ายายหนูมันก็ ได้ให้เต็มร้อยเลยมันบอกว่าเดี๋ยวถ้างั้นปุ๊บเดี๋ยวมันก็จะ หาช่วยอีกทีนึงถ้าเงินลงทุนอ่ะมันว่าอย่างเงี้ย ยายหนูอ่ะ ช่วยช่วยกันมันบอกว่าไม่ช่วยช่วยกันแม่มันต้องเพราะว่ามันเป็นแผงเป็นของเราแล้วอ่ะมัน ใช่ใช่แม่แต่เต้น่ะมันก็บอกว่าแม่ โอ้ถ้าเราไม่เอาก็งูแล้วแม่เอ้ย งั้นแค่นี้จ้ะ จ้าจ้าสาธุสาธุเจ้าค่ะอะไรจะเป็นของลูกก็ให้เป็นลูกของลูกนะแม่นะ จ้าจ้าสาธุสาธุเจ้าค่ะ